Pro Shop สัปดาห์นี้ผมอยู่ที่ Trust Golf นะครับ อยากจะบอกว่าในมือผมเนี่ยมีลูกกอล์ฟ Titleist หมด สาม รุ่น เป็นรุ่นท็อปทั้ง สาม รุ่นเลย ก็คือรุ่น Pro วี วัน ธรรมดานะครับ สีดำ Pro วัน เอ็กซ์ สีแดงนะครับ แล้วก็ เอ วี เอ็กซ์ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ที่ทุกคนเห็น ต้องบอกก่อนว่า สาม ลูก สาม รุ่นเนี่ยจะมี character แตกต่างออกไปอยู่แล้ว ทุกคนทราบอยู่แล้วว่า Pro วัน ธรรมดาจะเน้น spin ที่สูงกว่า Pro วัน เอ็กซ์ Pro วัน เอ็กซ์ จะมี speed ที่บอลที่สูงกว่า หรือ เอ วี เอ็กซ์ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ club speed หรือ ball speed ไม่ได้สูงเท่า สอง รุ่นแรกนะครับ แต่ว่าจะลองดูว่าถ้าเกิด สาม รุ่นแล้วเนี่ยมาตีพร้อมๆกันโดยคนคนเดียวกันเนี่ยจะแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับ ผมจะลองให้ดูทั้งเหล็กทั้ง driver เลยว่าการการฉีกของลูกบอลอัตรา ball speed หรือว่า flight ball จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้ง สาม รุ่นลองดูกันครับ ตัวนี้เป็น เอ วี เอ็กซ์ นะครับ ลองที่เหล็ก แปด ก่อนนะครับ เหล็ก แปด กับ driver นี่คือเหล็ก แปด ของ เอ วี เอ็กซ์ มันลอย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  เนี่ยลอยละ นี่ลอยจริงๆ เนี่ยเห็นไหมพี่มันลอยไม่พ้นขอบจอ เอ วี เอ็กซ์ มันขึ้นแบบหายไปบนขอบจอเลย เนี่ยไม่พ้นขอบจอโดนนี้หมดเลย อันนี้ Pro วี เอ็กซ์ นะครับ สีแดงนะครับ ชิปเหล็กแปด หลังจากทดลองตีนะครับเรามาสรุปกันนะครับว่าแต่ละลูกเนี่ยมี character แตกต่างกันยังไง โดยที่ผมตีเองเนี่ยใช้เหล็ก แปด กับ driver สอง อันเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่า character ของผมที่ผมชอบที่สุดโดยส่วนตัวก็คือ Pro วัน X เพราะว่าให้ speed ball ที่สูงที่สุดใน สาม ลูกนี้เลยนะครับ รวมถึงระยะรวมด้วยไม่ใช่ carry นะระยะรวมทั้งหมดจะลูกหยุดเนี่ย ตัว X เนี่ยไกลสุดสำหรับ driver นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการตีเหล็กแล้ว spin แล้วเนี่ยผมก็ให้ Pro วันธรรมดา Pro วันตัวสีดำนะครับนี่คือ spin ค่อนข้างสูง control ได้ดี ความรู้สึกในการตีก็ดีเหมือนกันนะครับส่วน เอ วี เอ็กซ์ นะครับต้องบอกก่อนว่าผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ speed ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นะครับน่าจะ perform ของลูกออกมาได้ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดเร็วเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปบางครั้ง อาจจะไม่ผลที่สุดจากลูก เอ วี เอ็กซ์ ลูกนี้นะครับเพราะอย่างผมตีแล้วเนี่ยสองลูกนี้เนี่ย Pro วันกับ Pro วัน X เนี่ยให้ perform performance ที่ดีกว่าชัดเจนมากประมาณ สิบ หลาเลย แล้วก็ส่วนลูก เอ วี เอ็กซ์ ผมตีแล้วมันปลิวๆนิดนึงนะครับลูกลอยค่อนข้างนานแต่ว่าตกเร็วนะครับ ก็ลองดูครับว่าใครเหมาะกับยังไง แต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่อง flight ball นี่ก็สำคัญเหมือนกัน ตัวที่ผมตีที่ผมเลือกก็คือ Pro วัน X เนี่ยสีแดงเนี่ยให้ flight ball ที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ลอยนานกว่า ตัว Pro วันธรรมดาก็จะคือลอย flight กลางๆ แต่ว่า เอ วี เอ็กซ์ เนี่ยคือจะลอยสูงตกเร็วเลยนะครับลองดูครับว่าคุณเหมาะกับยังไงครับ